ลูกหนี้เสียชีวิต รู้หรือไม่ว่าชีวิตจบแต่หนี้เนี่ยยังไม่จบนะครับพี่น้องครับนะ เป็นหนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจะบอกว่าเป็นหนี้ตลอดชีวิตมันก็ไม่ใช่นะครับเป็นหนี้ตกทอดไปยังทายาทนะอย่างกับทายาทอสูรเลยนะมาต้องมารับใช้หนี้แทน ลูกหนี้แทนพ่อแม่อีกนะนะครับ อธิบายอย่างนี้ครับว่าที่ผมบอกว่าหนี้เนี่ยนะครับ แม้จะจบชีวิตไปแล้วหนี้ยังไม่จบยังไม่ระงับไปเนี่ย หมายความว่าหนี้เนี่ยคือมรดกหนี้ประเภทหนึ่งนะครับเป็นมรดกนะหนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกนะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของทรัพย์สินอย่างเดียวนะ ตกทอดแก่ทายาทนะครับ หมายความว่าทางเจ้าหนี้เนี่ยสามารถฟ้องร้องทายาทให้รับผิด ในยอดหนี้ที่ค้างชำระกันได้นะจ๊ะนะอันนี้คือหลักกฎหมายนะครับ ไม่ใช่ว่า ลูกหนี้ตายไปแล้วหนี้ระงับอันนี้เข้าใจผิดกันนะครับ จะเห็นหลายๆเคสเวลาสมมติว่าพ่อแม่นะครับไปเป็นหนี้ธนาคารหรือว่าไปเป็นหนี้ของ เจ้าหนี้ ที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ แล้วปรากฏว่าเสียชีวิตเจ้าหนี้ธนาคารหนี้แบงก์เนี่ยมาฟ้องทายาทต่อนะครับ เวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจครับว่า ลูกหนี้จะมีทรัพย์สินอะไรได้รับทรัพย์สินมาจากกองมรดกหรือไม่นะครับ เขาก็ฟ้องยอดเต็มนะครับ ฟ้องมายอดเต็มนะครับที่ทนายเจเจอมานะครับหลักกฎหมายในเรื่องนี้นะครับก็คือเมื่อลูกหนี้เสียชีวิตหนี้เนี่ยตกทอดไปยังทายาทนะครับทายาทต้องรับผิดนะในยอดหนี้นั้นนะครับ นะครับ แล้วเจ้าหนี้ก็ต้องฟ้องภายใน1ปีนะครับนับแต่รู้ว่าลูกหนี้เสียชีวิต แต่ไม่เกิน10ปีนะจากวันที่ลูกหนี้เสียชีวิตนะครับอันนี้คือหลักกฎหมายนะครับ แล้วทีเนี้ย เวลา ทายาทเนี่ย ต้องทำอย่างไรเวลาถูกฟ้องมานะครับบางทีเนี่ยพ่อแม่ไปกู้ยืมเงินไว้ก็ไม่รู้เรื่องเลยครับ แล้วตัวเองก็ไม่ได้รับมรดกนะครับจะให้ไปรับผิดชอบในยอดหนี้เนี่ยก็ดูจะไม่แฟร์กับทางลูกหนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ในขั้นตอนของ ศาลชั้นต้นเนี่ยลูกหนี้ยังไม่ต้องทำอะไรครับ สิทธิ์ในการสู้คดีของท่านมีแค่ว่าเจ้าหนี้เขา ฟ้องเกิน1ปีนะอันนี้คือสิทธิ์ในการต่อสู้คดีแต่จะไปสู้ว่ายอดหนี้ ท่านไม่ได้รับมรดกมาเลยนะทายาทไม่ต้องรับผิดเกินกองมรดกไปฟังทนายเจมานะบางคลิปนะหรือไปฟังทนายท่านอื่นมา อันนี้เป็นข้อต่อสู้ในชั้นบังคับคดีนะครับ คือถึงต่อให้ท่านไม่ยื่นสู้เอาไว้นะครับ ศาลเนี่ยก็จะลงไว้อยู่แล้วนะครับมันเป็นหลักกฎหมายนะครับว่าทายาท รับ